สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีภาพบรรยากาศนะคะในโอทีค่ำคืนนี้นะคะ เป็นการเก็บงานนะคะ ก็ยังคงลุยกันอยู่นะคะ ที่ฐานการผลิตของเรานะคะ ที่อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็เลขที่ตั้ง102หมู่10ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ เรามีรถเก็บงานกันอยู่ทั้งหมดตอนนี้ก็ ทั้งหมด5คันนะคะ ก็เป็นรถอีแตนดัมทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นรถอีแตนในส่วนของ โครงการกทบนะคะ เป็นรถอีแตน6ล้อดัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นกลางนะคะ เป็นรถอีแตน6ล้อดัมนะคะ ชุดคันหน้าเพลาท้ายก็จะเป็นของอีซู110นะคะ เป็นโครงคัสซีขนาด6นิ้วนะคะ เบรกลมพวงมาลัย power นะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า15แรงครึ่งนะคะ อันนี้โทนลวดลายเรื่องสีสันนะคะ เราก็จัด ตามสเต็ปนะคะ ก็พอเสร็จจากการเก็บสีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเคลือบนะคะ ก็คันนี้นะคะ เป็นในส่วนของโครงการกทบนะคะ ก็วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดกันนะคะ ก็เราจะ ทั้งหมดในส่วนของที่กำลังเก็บงานกันอยู่ทางนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะ ทำการนะคะ ส่งมอบให้กับทางลูกค้าที่อยู่ใน โซนจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นทางของลูกค้าจากอำเภอเมืองนะคะ ก็ตำบลพระครูนะคะ3คัน แล้วก็ในส่วนของอำเภอพระพาชัยก็1คันนะคะ แล้วก็อำเภอรำใบมาศอีก1คันนะคะ ก็เป็นรถอีแตน6ล้อดำนะคะ คันนี้นะคะ2 2 2 3คันนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น รถอีแตน6ล้อดำรุ่นกลางนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็จะเป็นหนุ่ม จัมโบ้แลมโบ้นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ ตัวใหญ่นะคะดำ6ตันนะคะคันนี้ เราใช้เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ เป็น มิเนียมนะคะ มีความ หนาอยู่ที่2 มิลนะคะ ก็ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ที่กำลังมองหารถอีแตนรถเกษตรอยู่ก็ขอให้เราเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะคะ ในการ เยี่ยมชมผลงานนะคะ ก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะ ก็ เรา อันนี้นะคะ เราก็มาเซตระบบความพร้อมนะคะ ก็คือเราเซตระบบเบรกอยู่นะคะ ก็ test แล้วไม่ผ่านก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนถ่ายกันนะคะ ก็คันนี้ก็เป็นในส่วนของโครงการที่แต่เป็น โครงคัสซีของ รถดำนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นเกียร์โตโยต้า 3L สโลกลางโตโยต้า 5L นะคะ ที่เราใช้กันอยู่นะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นโครงสร้างของหนุ่มช้างจูเนียร์นะคะ ก็เป็นในส่วนของลูกค้าทางจากโซนอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวยังไงก็เราเก็บงานแล้วก็เดี๋ยวได้ลุยกันต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่นะคะ เก็บงานนะคะ เป็นในส่วนของทางลูกค้าจากโซนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็เป็นรถอีแตน6ล้อดำนะคะ ก็คันนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเป็นชุดระบบเครื่องเสียงนะคะ ก็ได้ลุยแล้วก็ได้เก็บงานกันอยู่นะคะ ก็ในส่วนของโทนแล้วก็ลวดลายนะคะ ลูกค้าก็เน้นมาว่าเป็นในโทนลักษณะแบบขอเป็นแบบด้านสีสันหน่อยนะคะ ก็ คันนี้จะเป็นกระบอกน้ำ6ตันนะคะ เป็นเหล็กคาง เหล็กโครงคัสซีขนาด 6 นิ้วนะคะ เบรกลมพวงมาลัย power นะคะ อันนี้ก็เพิ่มเติมในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะคะ ก็ เป็นงานสดๆที่เรามาเก็บภาพบรรยากาศการ ถ่ายทำนะคะ ให้ได้ชมกันถึงขั้นตอนการผลิตของเรานะคะ ว่าเราผลิตกันยังไงนะคะ เอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งแต่เหล็กตัว C มาเลยนะคะ เราก็ จะทำการนะคะ จับระดับนะคะ การวางตัวชุดแหนบนะคะ พอได้ระดับแล้วนะคะ เราก็จะทำการพลิกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวชุดคานหน้าแล้วก็เพลาท้ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราให้ชมแนวงานเครื่องนะคะกับโครงสร้างของเรานะคะ โครงสร้างแน่นหนาเข้มเหนียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นความกว้างอยู่ที่2เมตรนะคะ สูง1.50 เมตรนะคะคันนี้ เอาให้ทันลุงเอาให้ทัน นะคะ ก็เป็นรถ อีแตน6ล้อดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะคะ ก็รถอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ใช้ประสบการณ์จริงนะคะ เกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิต กับรถของเราในแต่ละรุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มานะคะ เกี่ยวกับ เครื่องจักรกลนะคะ เกี่ยวกับพวกรถเกี่ยวนะคะ ก็สามารถนำมาประยุกต์นะคะ แล้วก็นำมาพัฒนากับรถอีแตนของเราได้ตามแบบนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะ ก็ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่สนใจก็ ขอเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะคะสำหรับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็เลขที่ตั้งนะคะ102 ติด กับถนนชัยภูมิสีคิ้วนะคะ ลูกค้าแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้นะคะ เป็น ติดถนนก็การจราจรไปมาสะดวกนะคะ ก็ หรือถ้าสนใจนะคะ ก็ search หาในระบบข้อมูลนะคะ ใน YouTube ใน Google นะคะ พิมพ์คำว่าอีแตนอู่อนันต์การช่างเข้าไปนะคะ ก็จะสามารถเห็นผลงานของเรานะคะ ก็ช่วงนี้อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ งานที่อู่ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กับทางลูกค้านะคะ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้นะคะ ก็ ประสบการณ์แล้วก็ผลงานนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าของเรานะคะ ได้มอบความไว้วางใจให้กับทุกๆออเดอร์นะคะ ที่เราได้รับมอบหมายมา ก็จะขอสัญญาว่าเราจะรักษาคุณค่ามาตรฐานการผลิตให้คงที่ เหมือนกันทุกๆคันนะคะแล้วก็ทุกๆขั้นตอนนะคะก็สามารถแวะเวียนมาเยี่ยมชมผลงานของเราได้นะคะก็เราเปิดบริการกันทุกวันนะคะแล้วก็ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่สนใจซื้อผ่านระบบธกสนะคะก็สามารถติดต่อแล้วก็แจ้งความประสงค์ของทางลูกค้าเข้าไปได้เลยนะคะว่าต้องการซื้อรถอีแตนจากทางอู่เรานะคะก็เดี๋ยวยังไงทางเราก็จะ จัดในรูปแบบ3ตัวใบเสนอราคานะคะเข้าไปให้นะคะก็